สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Undertale fight for love นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว RPG ที่เกี่ยวกับว่าถ้าเราตีมอนแล้วนะครับ ให้เวลเราขึ้นแล้วเราจะได้ spin นะครับ พอเราได้ spin เราก็มาสุ่มที่ spin ตรงนี้นะครับคราวนี้เราก็สามารถกด play เพื่อเป็นเลือกตัวละครที่เราสุ่มได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมทำการเลือกตัวละครเลยแล้วกัน ตัวละครที่ผมสุ่มได้โอ้โหประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้เป็นฟาวี่นะครับ เนื่องจากว่าฟาวี่นั้นมี skill passive ที่กด R จะเป็นการยิงเป็นพืชออกมาแล้วกันนะครับผม โอเคเรียกอย่างนี้ โอเคครับ พอเราเริ่มมาเราจะอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ให้เราเดินข้ามสะพานตรงนี้ไปเลยเนาะ สะพานพอข้ามสะพานตรงนี้ไปนะเราก็จะเจอมอนนะครับ เป็นมอนลูกกระจอกโง่นะครับ พอเราฆ่าเดี๋ยวฆ่าเลยแล้วกันนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ พอมอนได้ตายแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นวงขาวๆอย่างนี้นะครับ เราสามารถเดินเข้าไปเก็บได้นะครับ โอเค เดินเข้าไปเก็บเวลเราก็จะขึ้นแล้วก็อื่นๆนะครับ ถ้าสมมติว่ามันมีแอนิเมชันนะครับ ให้เรากดมาที่ setting นะครับผมกดที่ setting เราสามารถปิดตั้งแต่ level animation นะ ขึ้น level animation ตอนแปลงร่างแล้วก็อื่นๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมทำการแปลงร่างก่อนนะครับผมทำการพิมพ์เครื่องหมายตกใจแล้วก็ตัว T ใหญ่นะครับนี่ก็จะเป็นการแปลงร่างอย่างนี้เลยนะครับ ของผมก็จะมีเถาวัลย์งอกออกมาเรียกหนามเนี่ย โอเค โอเค ถ้าเราเดินมาตรงนี้ต่อก็จะเจอเป็นห้องห้องหนึ่งนะ ให้เราทำการเดินเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของบอสที่มีชื่อว่าทอเรียลนะครับ เราสามารถฆ่ามันได้เนาะ ถ้าเราฆ่าได้แล้วเราก็จะได้เวลมหาศาลเลยนะ ซึ่งอันแรกสโนดินเนาะจะใช้เป็นเลเวล4นะครับ ไปเราเข้าไปเลยนี่ตรงนี้ก็จะมีบอสนะ ผมขอบอกแค่พื้นที่บอสอยู่ก็พอนะครับ นี่บอสก็ปาเปรัสนะครับเข้าไปเลย นี่ แล้วก็ฟาร์มครับ มาฟาร์มปาเปรัสตรงนี้เลยนะ โอ้โห เปิดมาปาเปรัสเล่นงานละ โอ้ สลับที่เหรอ งั้นผมขอไม่ฆ่าให้มันตายแล้วนะ เพราะว่าน่าจะเสียเวลามากๆ โอเค เพราะมันพอมันเริ่มมันอาจจะเริ่มโหดเรื่อยๆเนาะ ไปเราไปตัวต่อไปกันเลยนะครับผม ทำการออกมา reset เลยแล้วกันนะครับ เอ้ยเราไป teleport ตรงนั้นก็ได้นี่หว่า โอ้ยถ้าตายเราก็ต้องมาเลือกตัวละครใหม่เลยเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้เราก็เลือกเป็นฟาวี่เหมือนเดิมเนาะ ไป โอเค แล้วก็กลับมาที่นี่ มาตรงนี้เลย ปึ๊บ ต่อไปเป็น waterfall นะครับ พอเข้ามา waterfall เราก็เนี่ยเราก็จะอยู่บริเวณสีฟ้าๆแถวนี้เนาะ บอสต่อไปที่เราจะเจอทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วนะ waterfall มีตัวนะเพราะก็คืออันไดนั่นเองครับผมโอเควิธีการไปตีอันไดนะครับ ให้ทำการไปทางไงดี เดินมาเราเกิดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ข้ามมา ตรงนี้ครับเดินเดินโอ้ย เชือกไม่โผล่ออกโอเค มาตรงนี้แล้วตามมาครับ นี่อันไดอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อนี่ครับอันไดโอเค มาบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงที่มันมอนเยอะๆครับ ด้านหลังของมอนเยอะๆก็จะมีเป็นคล้ายๆถ้ำนะครับ เป็นท้ายหินยาวหินย้อยนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปตรงไปเลยครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมีอันไดครับ เราก็เดินเข้าไปลึกกว่านี้เลยติดชนปุ๊บนี่ครับอันไดมีแค่ phase เดียวนะครับผมแล้วผมขอไม่ฆ่าเอาให้ ก็จะเป็นฮอตแลนด์นะครับ ใช้เวล 23 แล้วก็คือฟาร์มอันไดจนถึงเวล 23 เนี่ย เป็นเวลที่แบบโอ้โห ฟาร์มนานชิบหาย <laughs> ประมาณนี้ เข้าไปเลย โอเค เราฟาร์มที่ไหนนะครับ เราเกิดตรงนี้ใช่ไหมให้เราทำการไป <coughs> ตรงบริเวณด้านไม่ใช่เข้าแลบนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าแลบเนาะเราเดินไปด้านหน้าเลยครับ จุกมันพวกนี้มา เนาะเราเอาส่วนแคบอลเนาะ ปึ๊บไปครับไปครับ แล้วปานี้ปึ๊บยิงยิง โว้ย เดินมาไปตรงนี้มานี่โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตีบอสตัวต่อไปครับก็คือมัฟเฟตนะครับมัฟเฟตใช้เวล23นะบอสตัวเนี้ยฟาร์มไปเรื่อยๆ จนถึงเวล จาก23เป็นเวลเท่าไหร่วะเวล40นะครับโอ้โหจะเดินพอฟาร์มตรงนี้ถึงเวล40นะครับเราก็ทำการมาตรงนี้เลย มาเดินต่อนะครับ เดินไปต่อไปที่ห้อง MMT นะ MMT นี่ไม่แน่ใจว่าย่อจากอะไรเนาะ เดินต่อไปเลย ปึ๊บกด F ว้าไปเนาะ ไปชิงโอเค แล้วเราเลือกคอนะครับคอเลเวล40พอเราเลือก40นี่ครับตรงบริเวณแหวนสีขาวๆวงเนี่ยเราสามารถเดินเข้าไปได้เลยนะครับก็จะเป็นตัวที่มีชื่อว่าเมตตอนนะครับเราก็ทำการเข้าไปสู้เลยเนาะ โอเคปานนั้นเลยพอเราฆ่าฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับฟาร์มจนถึงเลเวลเท่าไหร่วะ45นะครับฟาร์มพอเราถึงเลเวล45แล้วก็ตามผมมาได้เลยครับเราก็ตรงกลับมาที่เดิมตรงนี้ครับ แล้วก็มานี่เลยเนาะตรงนี้ก็จะมีแอสกอร์นะครับเราก็นี่เข้าไปในประตูนี้เราก็จะเจอแอสกอร์ใช้เวล45นะครับพอเราฟาร์ม45เราฟาร์มถึงไหนครับเราฟาร์มถึงเวล50ครับผมพอเราฟาร์มถึงเวล50แล้วเราก็มาตีแซนนะครับ เข้าไปก่อน ปึ๊บโอเคฟาร์มถึงเลเวล50ก็จะแซนตรงนี้นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับจุดบอสที่ผมรู้นะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ